ปั๊มลมนะครับ ปะเก็นแตกบ่อยครับ เพราะว่าความร้อนสูง ความร้อนสูงเนื่องจากกรองอากาศ กรองอากาศก็ฟองน้ำนะครับ เก่านะ เก่าแล้วก็ฝุ่นเข้าเกิดความร้อน ดูดไวทำงานไวเต็มไวครับ แต่ว่าความร้อนสูงเพราะว่าเศษฝุ่นเข้านะ เข้าไปในเครื่อง เราก็หาฟองน้ำมาตัดแทนนะครับ คือถ้ามันตัน คือตันเนี่ย คนจะเข้าใจว่าเป่ากรองอากาศดีวิ่งดีนะครับ แต่ความจริงไม่ดีนะครับ ทรายเข้า ไอ้พวกรถที่เป่ากรองบ่อยนะครับ ผนังเสื้อสูบมันจะเป็นรอยเส้นนะครับ เป็นพันๆเส้นนะครับ บางคนหาว่าเป็นทางน้ำมันไม่ใช่นะครับ แต่ส่วนมากแล้วบางคนที่ไม่เคยเป่ากรองนะ กรองตันหยักใยขึ้นนะครับ แต่มันไม่ได้เป็นรูนะ อันนี้มันแบบเป็นรูมันไม่ไหว กรองตันแบบฝุ่นเต็มเลยนะครับ ขี้ดินเต็มไม่เคยเป่าเลย วิ่งอืดจริงนะครับ แต่ถอดมาเสื้อสูบเนียนเลยนะครับ ไม่มีรอยเรียบเนียนกว่าหน้าเราเองครับ ก็คือว่า ถ้ากรองอากาศก็ควรจะเปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนก็มีน้ำยาล้างหรือว่า เดี๋ยวนี้ก็ถ้าเป็นฟองน้ำก็บีบกับแฟบนะครับ บีบกับแฟบจนสะอาดแล้วก็บีบกับน้ำแล้วก็ตากแดดให้แห้งแล้วก็ชุบน้ำมันเครื่องใหม่แล้วก็บีบให้แห้งแล้วก็มาใส่นะครับ แต่ถ้าเป็นกรองกระดาษก็ ถ้าใช้น้ำยาก็มันจะมีน้ำยาขายล้างกรองอากาศนะจุ่ม แต่ถ้าเป็นฟองน้ำล้างไม่ได้ละลายนะถ้ากรองกระดาษล้างได้ก็จุ่มลงไป1วินาทียกขึ้นเลยครับ ถ้า 2-3 วินาทีก็กาวที่กรองกระดาษก็หลุดหมดนะครับ มันกัด แต่ถ้าเรามีเวลาแล้วก็เอาแฟบนะครับ แฟบวันไหนไม่ได้ไปไหนเอาแฟบตีฟอง แล้วก็กรองกระดาษจุ่มไปกรองกระดาษนะครับ จุ่มไป10 นาทียกขึ้นมาน้ำราดห้ามเอาน้ำฉีดนะครับตากแดดบ่ายสามมาใส่ ก็คือตันดี แต่ถ้าโล่งไม่ดี แต่ก็ควรจะเปลี่ยนดีกว่าครับ ปีละครั้ง ถ้าไม่ได้วิ่งเลยก็3 ปี 5 ปีครั้ง ก็ดูสภาพกรองเลยอันนี้ก็แบบว่าเศษฝุ่นเต็มเลยครับเต็มผนังลูกสูบ สูบไวเต็มไว แต่ร้อนจัดนะครับ ร้อนจัดเพราะว่าเศษฝุ่นเกิดความร้อนสูง